เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สวัสดีครับ วันนี้ครับเป็นวันดีฤกษ์ดีนะครับ
ครับ
วันนี้เพื่อนบูมนะครับ ผมจากมอมหิดลนะครับ เพื่อนผมเองนะฮะรู้จักกันมานานแล้วนะครับ วันนี้ครับมาออกรถ2คันเลยนะครับ ผมเป็นรถอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็จะเป็นตัว Mercedes Benz E300 BlueTEC Hybrid นะครับ แล้วก็เป็น
ครับ
Toyota Sienta สีดำครับ
ขาวดำเลยนะแล้วทำไมรู้จักเราได้ไงเนี่ยบูม
ตัวท็อป ก็รู้จักกันตั้งแต่ที่มหิดลแล้วเนาะแล้วก็รู้ว่าเขาทำเต็นท์รถอะไรอย่างเงี้ยครับเคยไปที่เต็นท์แล้วทีหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นเต็นท์ยังเป็นที่เดิมอยู่ก็ได้ดูรถหลายๆคันเลยครับก็รถเขาก็มีคุณภาพดีแล้วก็ติดตามช่องพวก YouTube อะไรอย่างงี้มาสักพักแล้วแล้วก็ได้ไปเจอกับ2 คันนี้2คันนี้แบบถูกใจครับ
ติดตามมานานแล้ว ถูกใจนะ
ก็เลยได้มาดู
แล้ว มาเจอตัวจริงก็คือสวยไหมรถดีไหม
โอ้สวยมากครับดีมากครับแบบรถใช้น้อยไม่น้อย
<laughs> ไม่น้อยทั้งคู่นะ
ใช่สภาพนางฟ้า
แล้ววันนี้เสี่ยบูมซื้อสดซื้อผ่อนครับเนี่ย
ซื้อสดครับ
ซื้อสดนะครับ2คันนะครับผมเบนซ์คันหนึ่งโตโยต้าคันหนึ่งนะฮะกลับบ้านเลยนะครับทักผมมาเมื่อวานนี้แบบเอ้ยเข้าไปดูรถได้ไหมวันนี้เข้ามารับรถเลยนะครับ2คันซื้อสดกลับบ้านเลยก็ขอบคุณบูมมากนะเพื่อนมีอะไรก็จะซื้อจะขายกันก็มาหาเราได้ไหม
นะครับ ได้เลย
ก็วันนี้ขอให้รับรถไปแล้วกับครอบครัวเดินทางปลอดภัยแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ขอบคุณมากนะบูม
ครับ